นี่ราชาโจรสลัดเอาสมบัติที่ได้มาไปซ่อนไว้ที่ไหน
All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah.
สมบัติของฉันอยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
สวัสดีครับ
ได้เวลาฮีโร่
この世界の支配者になるんだ。
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ラッシュラモード
คายเทพพิชิตฟ้า
ラッシュラモード
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
ラッシュラモードラッシュラモード
体内にある莫大なエネルギーの放出。
ラッシュラモード
体内にある莫大なエネルギーの放出。
ラッシュラモード。
สวัสดีครับ มึงยังไม่ตาย เหลือเชื่อจริงๆ
ใครจะมาช่วยเธอได้หืม ทำไม อุ๊ยตายแล้วละทวยเลย
ไม่ไหวแล้ว
ว้าย ใครอะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะไปเกิดใหม่ไป
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
ท่าสังหาร ประกายดาวตก
กลางอาณาเขต อารามสงฆ์ซ่อนมัน เฮ้ยเป็นอะไรไป คงไม่ใช่ว่าเจอแค่นี้ก็ตายแล้วนะ
ส่งพวกมันไปคุยกับรากมะม่วง
ไปเกิดใหม่ไป
莫大なエネルギーの放出。
ยังมีสติอยู่เหรอ
体内にある莫大なエネルギーの放出。
เฮ้ยเป็นอะไรไป คงไม่ใช่ว่าเจอแค่นี้ก็ตายแล้วนะ
สวัสดีครับมึงยังไม่ตายเหลือเชื่อจริงๆ
นี่คือขั้นสุดท้าย ของ เกสุกะเทนโช โมเกสุ
สวัสดีครับ
วิธีรับมือกับอาณาเขตที่ได้ผลมากที่สุดก็คือ เราต้องกางอาณาเขตเช่นเดียวกัน
ยังมีสติอยู่เหรอแข็งแกร่งจริงๆล่ะนายนะ
ใครจะมาช่วยเธอได้หืม
แข็งแกร่งจริงๆละ นายนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ ไปเกิดใหม่ไป
มึงยังไม่ตายเหลือเชื่อจริงๆ
ช่วยไม่ได้นะ ถ้าถึงตอนนั้น ก็ใช้นี่ก็แล้วกัน
No! No!
แล้วงั้นเหรอ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ ไปเกิดใหม่ไป
ไปกันเถอะ
สวัสดีครับ